พี่ชิโร่ทำอะไรเนี่ย
กูปล้นมาสิบอันอ่ะเออ กูปล้นโปรกิฟมาสิบอันอ่ะ
เฮ้ยหายอีกแล้ว
ร้านอ่ะ
เฮ้ยปืนกูหายอีกแล้ว
ไม่ไม่มันมันพี่มันอยู่ใน เอฟ ซี อ่ะ
หายได้ไงอ่ะ
ไปดิ
คืออะไรอ่ะ
พี่ตีแจ้งมา พี่ตีแจ้งเรื่องมาอะไรมานะครับล่าสุด
คือไม่เป็ดมึงฟังกูดีๆนะตะเกียบกูถือ เอ็ม เค ทู เนี่ยกูเก็บรถกูถือปุ๊บเนี่ยแล้วจะอยู่ดีกูถือ
อ๋อ
เฉยเลย
มัน
ปืนกูหายแล้วเนี่ย
อ่า
โมจิอ้อนอ่ะมึงเคยเห็น
ที่หยิบมาแล้วมันหายหยิบมาแล้วมันหายใช่ไหมพี่ มันน่าจะเกิดเพราะ
ไม่มันหาย
อ่ามันน่าจะเกิดมันหายไปแล้วใช่ไหมพี่ น่าจะเป็นเพราะว่าวันนั้นน่ะ
ไม่เข้าใจจริง
น่าจะ เปอร์เซ็นต์การตีของโต๊ะมันน่าจะผิดพลาดครับมันทำให้แบบว่าเปอร์เซ็นต์มันมันติดร้อยอะพี่
กูทั้งยกตัวอย่าง
มันก็น่าจะต้องพี่เอ็กซ์น่าจะเขียนสคริปต์เอาไปเช็คอยู่ครับพี่เวลาพี่หยิบออกมาแล้วคนอื่นหยิบไม่เป็นไรใช่ไหมครับ มีใครมี เอ็ม เค ทู ไหมตรงนี้หยิบมา
ผมหยิบไม่เป็นไรพี่แต่ว่า เอ็ม เค ทู เราใส่ skin น่ะ
ไม่แล้วอย่างนี้เป็นไง
พอเข้าเมืองมามันหลุด
แล้วอย่างนี้ทำไงอ่ะ
อาจจะต้องไปนั่งตีใหม่ครับพี่ตี
ฮะ
ตีใหม่นั่งตีใหม่นะครับ
ไม่แต่ตีมันตีติดไปแล้วนะ
สบายใจพี่อย่างนั้นน่ะ
เรื่องเคสนี้ก็ มันเป็นความผิดพลาดของทางระบบครับพี่ตีเดี๋ยวให้ของไปตีใหม่แล้วกันนะครับผมนั่งตีใหม่แล้วกันนะครับพี่ เพราะว่าวันนั้น เช็คแล้วอ่ะมันเป็นอย่างนั้นนะพี่ตี
อันนี้ก็คือ support เต็มร้อยใช่ไหมครับ
คือให้ถึงการันตีไหม
ตีไปกี่ทีก็เอาตามนั้นก็พอครับไม่มีการันตี แค่กี่ทีก็ตามนั้นนะเพราะว่าเดี๋ยวมันจะโกง
สบายใจครับเป๊ะเนอะ
อ่าผมฟังอยู่ครับพี่
ไปให้พ่อมึงตีไอ้เหี้ย
โดนหนาก็
ไอ้สัตว์
อ้าว พี่มองตาผมพี่ตีพี่มองตาผมมา
ปืนกูหาย
พี่ว่าใครอยู่ในพี่ว่าใครอยู่ในมองดวงตาผมพี่ว่าใครอยู่ในดวงตาผม
กูไม่รู้
อ๋อพีเอ็กเห็นแล้ว
นั่นไงเห็นไหมล่ะ
ไอ้เชี่ยเอ็กนี่ตัวเลือนจริงๆนะไอ้สัตว์
ผมเป็นร่างจำแรงพี่มา
ถ้ากูมีตอนนี้
ไม่ได้
ปืน
มันไม่ได้วันนั้นพี่ตีสองทีผมก็ให้พี่สองชุดแค่นั้นเอง
มันยาวอ่ะ ไอ้สัตว์เอ้ย
มันติดล้อใช่ดิพี่
ไอ้เป๊ปมึงใจร้ายไปบางทีอ่ะ
ผมไม่ได้ใจร้ายผมเป็นร่างจำแรงพี่
มีปัญญาอ่อนเป๊ปไอ้เหี้ยกูเดือดร้อน
ผม อือหือ ผมก็อยากจะรับผิดชอบให้พี่แต่ผมก็มีอำนาจแค่นี้พี่ผมเป็นแค่ร่างจำแรง
แล้วที่กู ticket ไปในปัญหาเนี่ยไอสัตว์นั่นคือคนที่ต้องแก้ให้ได้ไอ้ควายไม่ใช่มาเป็นร่างจำแรงและแก้ปัญหาไม่ได้ไอ้โง่
นี่ไงวิธีแก้ปัญหาก็เดี๋ยวให้เดี๋ยวให้เดี๋ยว
ให้เหี้ยอะไร
ให้ไปสองชุดไปตี
ชุดพ่อมึงอะสองชุด ปัญญาอ่อนเสียไปกี่ร้อยล้านไอสัตว์
อันนี้
ผิดกฎเหี้ยอะไรทำเหี้ยอะไรก็ไม่ได้ไอสัตว์ปืนกูหายใครกันแน่ที่แม่งผิดกฎอะไอสัตว์คนอื่นใช้
กระสุนหายหมดหมดเลย
ไม่ได้ไอ้เหี้ย
เอาคนอื่นควักได้ปกติพี่พี่ควักไม่ได้อะ
ใส่ไปพี่ใส่ไปครับ
นั่นไงเห็นไหม
ยาอ่อน มึงทำอะไรมึงสมองอะไรดิเป๊ปเฮ้ย
พี่พี่ด่าใครพี่ด่าด่าคนในดวงตาผม
เอามา
เฮ้ยแต่เขาก็แฟร์อยู่นะไอ้ตีก็คือเขาให้สาให้คืนอ่ะกูก็มองว่ามันโอเคนะ
ใช่
เออ
พี่ตีไปสอง
มันผิดพลาดที่ระบบไงมันเป็นอย่างนี้แหละ
ทีก็ให้สามชุด
ใช้ใช้หูฟังมาสองชุดเฮ้ย
พี่ตีไปกี่ทีก็ให้เท่านั้นแหละพี่มันก็อย่างนั้นแหละ
กูตีไปร้อยล้านแม่งให้คืนสองชุดปัญญาอ่อนปะมึงว่าเฮ้ยดีๆเอามาไอ้เหี้ยกูไม่เล่น
อะไรไม่ได้พี่
กูเลิก
แค่ล้างเลิกเลยเหรอพี่
กูเลิก
เป๊ะมึงต้องเข้าใจ
อีกรอบนึงก่อนพี่
โอซาตีติดนะเว้ยเฮีย
อีกรอบหนึ่งให้ผมให้พี่คิดอีกรอบหนึ่ง
กูเลิกเลิกแต่กี่ทีก็เลิกถ้ามึงไม่เอาปืนมาให้กู
ถ้าพี่พูดอย่างนี้ก็ไม่ยาก
เร็ว
เตะเลยเหรอ
เอาขึ้นมา
กูพูดพี่ตีอย่างงี้มึงแคร์พี่ตีด้วย
มึงมีสิทธิ์ที่อะไรกับปืนกูเนี่ยไอ้เหี้ยแม่งจะยึดตามเบอร์ใจเลย
ผมไม่มีแต่นู่นเขามีอ่ะเอาปืนให้ก็ได้พี่ไม่ยากหรอก
เอามา
ให้ไปแล้วพี่อยู่ในตัวปืนอ่ะ
มาไอ้เหี้ยดีจีตัวไหนอยากโดน
เอาพี่
เหี้ยเนี่ยปัญญาอ่อนเลยเหี้ย
เอสทิมเบอร์แลนด์หน่อยเอส
ก็ให้ปืนไปแล้วไงพี่
ก็บอกเมื่อกี้ลั่นเลยนะพี่
ไอ้เหี้ยแรกก็ได้เราก็บอกตะกี้ไม่ให้อะ
ก็บอกเมื่อกี้คุ้มคุ้ม
ไอ้สัส
เออเออคืนให้พี่
แล้วมันหายได้ยังไงมันใหญ่เกิดปัญหา
อ้าวไม่ยึดแล้วเหรอครับ
ถ้าถ้าพี่ list ของ
ตอนแรกคิดว่ายึด
บอกผมด้วยผมจะไปแล้ว
เปิด ticket มา มี list list ไว้เสร็จหมดแล้วครับ list ไว้เสร็จหมดแล้ว
ticket ไป
เอาของไปเก็บใน
กำลังจะไปออกหมายเรียกงั้นเดี๋ยวพี่ส่งของชื่อทุกคนให้เจไปเลยแล้วกันเจไปกระจายข่าวบอกได้ไหมที่ list ของทุกคนไปหมด
ควรไม่เอาของกูไปเหี้ยเลือนไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยเอ็กถ้าชีวิตมึงไม่มีที่อะไรทำนะไอ้สัตว์มึงมาทำอะไรแบบนี้นะไอ้นรกหากเจอไรหากเจอไรจงลงมาพาเธอแหลกเหี้ยเลยนะหากวันใดเจอพายุคงไม่ต้องสักเท่าไหร่ทุกคนวันนี้พี่ยอมใจเลยนะเว้ยแชทคนที่มางานฟาร์มเฟสอะไอสัตว์กูใส่เสื้อหนาๆสองตัวข้างในไอชิกูยังหนาวอะแม่งผู้หญิงแม่งใส่เสื้อในตัวเดียวอะไอเหี้ยกูกล้าพูดเลยกูเห็นคนนึงใส่เสื้อในตัวเดียวอะแล้วก็กระโปรงอะกระโปรงเลยนะ มาในงานอะไอ้เชี่ยกูยอมเลยเจ็ดแม่ ไอ้สัตว์ ระบบเผาผลาญเขาดีจัดไอ้เหี้ยเอาไขมันมารับความหนาวเย็นได้ด้วย มองใหม่แค่นั้นคือมันก็ต้องเห็นอยู่แล้วไม่งั้นเอามาพูดไม่ได้ถูกต้องปะ คือมันต้องเห็นอยู่แล้วครับ เราจะปฏิเสธว่าเราเราไม่เห็นไม่ได้หรอกแต่คือ มึงเข้าใจปะกูไม่ได้ไปไอ้นี่แต่กูบอกว่ากูว่าคิดในใจไอ้เชี่ยเขาไม่หนาวหรอวะ มึงเข้าใจไหมสิ่งที่กูเกิดคำถามคือไม่ใช่ว่าเขาสวยเขาเด็ดเขาเอ็ก เขาอึมนะแต่กูนึกในใจไอ้เชี่ยกูหนาวขนาดนี้เขาไม่หนาวหรอวะ โอ้แต่ละคนยอมใจเลยแต่งแต่งตัวกันมาแบบ เผ็ดมากอะแซ่บเลยอะแต่งตัวนะโอ้โห เปิดนู่นเปิดนี่โอ้โห
ไม่นานมาแล้ว
สาดไฟกันไปสาดไฟกันมาหูตาจะแตก ไอ้เหี้ย ตาจะบอดเลยอะ ก็มองไม่เห็น ไม่ใช่ครับมันไม่มันไม่เชิงอารมณ์คาร์บอยครับมันเป็นเสื้อในอ่ะแล้วก็ แล้วก็มันเป็น อย่าเสื้อในอันนี้อันนี้เสื้อใน <laughs> กู กูอธิบายได้เหี้ยมาก แต่มึงก็เคยเห็นปั๊บนี่เสื้อในแล้วก็เป็นชุดวีอย่างเงี้ย แล้วเป็นกางเกงในบางๆเลยอ่ะ แล้วน้องก็ยังเด็กอยู่เลย